สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายเลือดสายเลียครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูรถไถซิ่งสุรินทร์กันครับผมว่าจะเป็นยังไงไปไปชมกันเลยครับพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ผมก็ มา จากบ้านครับมาดูรถไถซิ่งครับผมนี่อยู่ที่ บ้านสโนน้อยครับ อำเภอสำโรงทาบครับผม มาชมกันครับโอ้ <laughs> เท่ครับพี่น้อง เออ แต่งเองครับด้วยสุดยอดเลยครับผม เออ เดี๋ยวไปชมกันครับ โอ้ โอ้คนไทยเราครับสุดยอดครับผมความคิดดีครับ <laughs> มีร่มนะครับพี่น้องไปชมกันครับ อ้าวนี่เป็นไงครับพี่น้อง ผมพาไปดูกันครับ
เอาไล่สดเลย
<laughs> โอ้นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับลุงเสาครับทำเองครับ อันนี้ลุงดัดแปลงเองบ่ ทำเองบ่
ทำเลย
โอ้สุดยอดเลยครับ
ทีแรกเห็นมีเราก็ทำ
<laughs>
แต่มันไม่สำเร็จ มันมีล้อข้างหน้าไอ้ล้อข้างหลัง ถ้าใส่ล้อ
มีล้อหน้าตัวถ่วงนะครับ โอ้สุดยอด
มันเลี้ยวคล่องตัว
เออ นี่เลี้ยวคล่องตัวพี่น้องขี้เมาครับ มีล้อด้านหลังนะครับ
เลี้ยวได้เร็วกว่า
เลี้ยวได้ง่ายเนาะ
เลี้ยวเลี้ยวง่าย
โอ้สุดยอดครับพี่น้องความคิด คนเราครับ <laughs> เออ ซ้ายขวาซ้ายขวาเลยครับ โอ้ความคิด แกสุดยอดครับพี่น้องดู โอ้ มีรถตัวถ่วงด้านหน้าเลยครับโอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมช่อง YouTube นิกกี้สายลึกสายเรือครับผม อ่า ธรรมดาที่ไหนครับคนไทยนะครับลุงเสาครับผมนี่ อยู่บ้านสโนน้อยครับ ดัดแปลงเองครับว่ามีตัวถ่วงล้อหน้า อ่าเลี้ยวสบายเลยครับเลี้ยวง่ายด้วยครับ อืม <laughs> สุดยอดครับพี่น้อง มีเบาะโอ้ทำเองครับสุดจัดครับ อยู่ที่อำเภอสำโรงทาบครับผม บ้านสโนน้อยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมกดกระดิ่งกด subscribe ช่อง YouTube สายลึกสายเลียด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ คลิปให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้ชมกันครับโอ้ ถือว่าคล่องแคล่วครับพี่น้อง เลี้ยวคล่องแคล่วครับเลี้ยวง่ายครับโอ้ ดับเพลิงเองครับมีหลังคา อ่า เคเลยครับพี่น้อง โอ้ไปได้สบายครับ วันหนึ่งก็ได้อยู่ครับประมาณสัก สามสี่ไร่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เป็นรถไถเดินตามนะครับแต่ก่อนก็ รถไถเดินตายที่เขาเรียกว่าครับ ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนมานั่ง เออ เออ เร่งแล้วครับ โอ้นี่ครับผม แกเก็บเศษเหล็กมาครับแล้วก็ มาทำเอง ก็ทำร่มให้หัวรถไถคันนี้ น่าจะกี่แรงนี่ เดี๋ยวไปถามกันครับคันนี้กี่แรงนี่ตา
ฮะ
กี่แรงแล้ว
เก้า
เก้าโอ้ เก้ายังไปสบายเลยเนาะ
ถ้าใหญ่ๆ
เก้าแรงครับ
เวลาเราตักดิน อันนี้อันนี้ตักดิน
ครับ
อันนี้ไว้ตักดิน
อันนี้ไว้ทำอะไร
ตักดิน สายเพิ่มดินนู่นทางกว้างเลย
อ๋อมีใบมีดด้วยบ่ โอ้ สุดยอดเลย เออ <laughs> มีใบมีดเกรดดินนะครับเออใบเกรดแต่ใบมีดถอดไว้ครับ เออขี้เมาครับพี่น้องดูขี้เมาครับ อ๋อนี่ตัวนี้เป็นตัวยัน โลยันนี่ขี้เมาครับ โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง เอออะไร ไหนคันเร่งเนี่ยตา คันเร่งอยู่ตรงไหนคันเร่ง
นี่ตาย
อ๋อ อ๋อเว้ยเหยียบได้อีก เออ เออสุดยอดครับพี่น้อง ไอเดียดีครับ เออ เอามาทำอะไรนี่ ฮะ มาอยู่ข้างบน ฮะ มันมันร้อนแล้วตามมาทำไม มันร้อนแล้วตามมาทำไม ฮะ โอ้ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้องสุดยอดครับผม โอ้ไอเดียดีครับผมนี่ครับคนไทยเราครับถือว่า สุดยอดครับผม โอ้ <laughs> มีเบาะยังยังอยู่ด้านหลังด้วยว่าเบาะสปริงอีกครับพี่น้อง เออธรรมดาที่ไหนครับดูครับ มีสปริงด้วยข้างหลัง เก็บอุปกรณ์ได้อีกเออ เออ มันเกลือนะ เออสุดยอดครับผม คุณลุงเอ้นี่ มีใบมีดข้างหน้าด้วยแกบอกมีไอ้ล้อหน้าด้วยนู่น สามล้อล้ออะไรระนองระนองตัวทวง เพื่อจะให้หัวทิ่ม เออเลี้ยวคล่องแคล่วครับพี่น้อง ลุงไอ้ล้อหน้าไว้ทำอะไร ไอ้ล้อหน้าไว้ทำอะไร
ล้อหน้าเหรอ ไว้ ไว้ปาดดิน
ครับ
ล้อหน้าเวลาเราปาดดินเราจะมันเป็นระดับของมัน
อ๋อ
ยกขึ้นยกทีนี้มันจะยกขึ้นยกลง
ไหนยกตรงไหนได้ อ๋อเป็นใบมีด
ยกถอดออกถอดหมดมันอยู่กับมีด
อ๋อ
มันจะถอดอยู่กับตัวนี้
อ๋อ
ยกปล่อยยกปล่อย
อ๋อ
แต่ แต่ล้อมันเนี่ยมันเราจะไว้บังคับมีด
อ๋อ
ไม่ให้เข้าเกิน
ไม่ให้มันเข้าเกิน
อ่า
เออสุดยอดเลย <laughs> เออ เจ๋งครับพี่น้องครับ โอ้ ถือว่าสุดยอดครับผมก็ สวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube นิกกี้สายลิดสายเลียนะครับ วันนี้นิกกี้สายลิดสายเลียขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมอ๋อสวัสดีครับก่อนครับ